เอาละครับทุกคนในที่สุดผมก็มีเต็นท์หลังแรกเป็นของตัวเองแล้ว ไปดูกันครับวันนี้เต็นท์มาส่งให้ผมเรียบร้อยแล้ว ไปดูกันว่าเต็นท์ผมเป็นยังไง ไป
และแล้วเต็นท์หลังแรกของผมก็มาถึงมือผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ อยากจะบอกว่าตอนที่ของมาส่งแล้วทำการแกะเนี่ย ตื่นเต้นมากๆเลยครับ เพราะเนี่ยคือเต็นท์หลังแรกของผมเลย หลังจากที่เคยอยากจะได้มานานมาก ซึ่งเมื่อก่อนน่ะไปเดินตามโลตัสบิ๊กซีแล้วเขามีขายหลักร้อยใช่ไหม เราก็ไม่เคยซื้อนะ จนมาวันนี้ผมตัดสินใจสั่งเต็นท์หลังแรกในราคาหลักพัน
นี่เต็นท์ของผม K2 รุ่น Explorer เราไปกางเต็นท์กัน แล้วจะกางไหนอ่ะ ไม่มีที่กาง งั้นกางในห้องนี่แหละ โอเค ไปกางเต็นท์กัน ไป
อยากจะบอกว่าตอนกางเต็นท์ภายในห้องคือค่อนข้างลำบากมากกว่าการที่เรากางในที่แจ้งอีกนะครับ เพราะว่าห้องมันแคบมาก จะเดินไปทางไหนอ่ะก็ติดข้าวของเต็มไปหมด แต่เอาเหอะความสุขที่เกิดจากความเห่อนะ จะแคบยังไงเราก็ทนได้อยู่แล้วแหละ ว่าไหม
เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูข้างในเต็นท์กันครับว่าเป็นยังไง คือกางก็ประมาณแบบ สัก เกือบ10 นาทีได้อยู่นะ แต่ไม่รู้ว่า จะกางแบบดีหรือเปล่า เพราะว่าพื้นที่มันแคบนะ แต่เท่าที่ดูก็ ไม่น่าจะติดอะไร ภายในเต็นท์อ่ะ มันก็จะประมาณนี้แหละ ข้างในอ่ะ มันก็นอนได้ประมาณนี้นะ คนเดียว 2 คน มันก็ไม่ได้กว้างอ่ะ ก็เดี๋ยวผมอ่ะจะเอาแผ่นรองนอนอ่ะมาปูนอนด้วยนะครับในนี้สำหรับคืนนี้ผมคิดว่าผมจะลองนอนในเต็นท์ดูนะสำหรับคืนนี้น่าจะต้องเปิดแอร์นะผมว่าไม่งั้นมันอาจจะร้อน แล้วก็การนอนเต็นท์ส่วนมากก็จะต้องนอนแบบมีต้นไม้มีป่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมนอนในป่า เดี๋ยวผมจะเอาต้นไม้มา ตั้งอยู่ข้างเต็นท์นะให้มันได้แบบได้บรรยากาศ ทุกคนครับและนี่ก็คือ แผ่นรองนอนของผมแบบสุญญากาศนะครับ คืออันเนี้ยมันจะแบบพอเรากดคลายจุกลมมันอะ ลมมันก็จะแบบ เข้าไปในตัวของที่รองนอนเองนะครับ มันก็จะพองขึ้นมาแต่มันก็ ไม่ได้หนามากอะอันเนี้ย แบบหนาประมาณแค่เซนเดียวหรือเซนกว่าๆแล้วมั้งผมว่านะ แล้วเราก็ต้องแบบใช้อะไรใช้เป่า เป่าด้วยปากอะช่วย มันจะได้แบบพองตัวเต็มที่นะ เอาออกโคตรยากอยู่นะเนี่ย นานๆไปผมว่าถุงมันจะ ตะเข็บอันเนี้ยจะแตกนะถุงที่เก็บมันอะ เดี๋ยวผมจะ เอาไปไว้ในเต็นท์แล้วนะให้มันไปพองในเต็นท์ ไม่รู้มันจะนุ่มหรือเปล่าอ่ะผมกลัวแบบ มันจะไม่นุ่มแล้วนอนแล้วปวดหลัง นี่มันจะมี จุกแบบนี้นะทุกคน เนี่ย ได้ยินเสียงลมปะ อย่างเงี้ยคือมันจะสูบลมเข้านะคือเราจะปล่อยมันไว้แบบประมาณแบบ นาทีสองนาทีอ่ะ แล้วเราก็ค่อยแบบตามไปเป่าลมมันเพิ่มอีกทีนึง เดี๋ยวผมไปเอาต้นไม้เข้ามาในห้องนอนก่อน และตอนนี้ที่นอนของผมในคืนนี้ก็พร้อมให้ผมนอนเรียบร้อยแล้วครับ ต้นไม้เรียบร้อย แผ่นรองนอนผ้าห่มหมอนพร้อม เดี๋ยวคืนนี้ผมจะนอนเต็นท์ภายในห้องนอนนะครับแล้วพรุ่งนี้ผมจะเล่าให้ฟังว่าการนอนเต็นท์ภายในห้องอ่ะมันเป็นยังไงนะมันมีความรู้สึกยังไงสบายหรือไม่สบายพรุ่งนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังเดี๋ยวคืนนี้ผมขอตัวไปนอนก่อนเพราะรู้สึกง่วงมากๆกับการ ที่เราออกแรงกางเต็นท์ <laughs> ทำให้รู้สึกง่วงนอนโอเคเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับสำหรับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ ความรู้สึกที่ได้กางเต็นท์นอนภายในห้องตัวเองนะ คือว่า ผมไม่ได้ว่างอัพคลิปทำคลิปเลยนะจนแบบ นานแล้วต้องทำต่อจากคลิปที่เคยอัดไว้แล้วล่ะนั่นก็คือการกางเต็นท์นอนในห้อง คือผมน่าจะอัดคลิปไว้แบบ น่าจะก่อนปีใหม่นะแต่คือด้วยความที่ว่ามันยุ่งยุ่งนู่นนี่นั่นมากมายอ่ะมันก็เลยแบบ ไม่ได้ทำต่อจนแบบวันเนี้ยเพิ่งมาว่าก็เลยจะมา อัดคลิปทำให้มันจบนะ ก็ วันนั้นที่ผมกางเต็นท์ภายในห้องนั้นวันนั้นเป็นวันที่เต็นท์มาส่งผมเลยนะ เพิ่งวันแรกที่ได้รับ ก็ น้องอ่ะสอนผมมากางที่ทำงานแล้วครั้งหนึ่งแต่ด้วยที่ว่าความเห่อ เราก็เลยแบบอยากทดลองกางเองว่าแบบเฮ้ยถ้ามันไม่มีน้องช่วยกางอ่ะเราจะกางได้ปะวะ เราก็เลยกลับมาที่ห้องนอนปุ๊บเราก็ กาง แล้วเราก็ตั้งปณิธานเลยว่าวันนี้ฉันจะนอนเต็นท์ใหม่ของฉัน
ก็กางไป ก็ใช้เวลากางอยู่สักพักหนึ่งอยู่นะประมาณแบบครึ่งชั่วโมงได้ เพราะว่าแบบ มันไม่คล่องไม่ชินคือแบบ มันดูเหมือนไม่ยากนะ แต่มันก็จะดูแบบ อันนี้มันก็มันไม่ได้วะอันนี้มันก็แบบ ไม่ลงตัวอะไรอย่างเงี้ยอะไรมันก็ดูเก้ๆกังๆไปหมด พอเรากางเสร็จใช่ไหม เราก็ เรามีของมาแล้วนี่เพราะเรารู้ว่าเต็นท์มาส่งเราใช่ไหมเราก็ไปซื้อของมาเตรียมแบบนอนเต็นท์เล็กๆน้อยๆก็คือว่าอย่างแรกเลยนะที่ผมได้มาคือแผ่นรองนอน แผ่นรองนอนเนี่ยมันกว้าง75ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะมันเป็นแบบเขาเรียกนะคลาย จุกลมอ่ะแล้วมันจะแบบ อากาศมันจะเข้าไปข้างในเองแล้วมันจะพองตัว พอมันพองได้แบบสักพักนึงประมาณแบบทิ้งไว้ไม่น่าจะเกิน5นาทีมันก็จะพองขึ้นมาใช่ไหมแต่ว่าความหนามันพองประมาณเนี้ย ผมว่าไม่น่าจะเกิน2เซน เสร็จแล้วพอมันพองใช่ไหมเราก็ต้องเป่าช่วยมันอีกนะมันจะได้แบบพองให้มันเต็มที่ เราก็ใช้แผ่นเนี้ยในการรองนอน เสร็จแล้วปัญหาที่มันเกิดขึ้นเลยนะคือมันนอนไม่สบายเว้ยพอเรานอนจริงๆอ่ะคือมันแบบ มันบางนะผมว่าแล้วก็ ผิวสัมผัสของแผ่นรองนอนอ่ะตอนนอนผมไม่ได้เอาอะไรมาปูนะไม่ได้เอาผ้าปูมาลองหรือเอาอะไรนิ่มๆมาลองไอ้แผ่นรองนอนนะ แผ่นรองนอนมันจะเป็นแบบคล้ายๆผ้ายางสักหลาดหน่อยๆอ่ะเท่าที่ ผมสัมผัสแล้วคิดว่าไม่น่าจะผิดอ่ะ ประมาณนี้มันก็พอนอนแล้วมันไม่สบายตัว แล้วด้วยความที่มันกว้างแค่75เวลาเรานอนเงี้ยนอนตอนนอนตรงใช่ไหมแล้วแขนเราแบบเหยียดออกมาด้านข้างอ่ะ มันกลายเป็นว่าแขนเราพ้นที่รองนอนแล้วแขนเราอ่ะก็จะรู้สึกว่ามันเจ็บ เพราะมันไม่มีอะไรรองมันก็ไม่นุ่มแล้วมันก็ไม่สบายมันทำให้เราว่าคืนนั้นน่ะนอนแบบหลับหลับตื่นตื่นหลับหลับตื่นตื่นตลอดเลย ก็คือถ้าจะเอาไปนอนเต็นท์ ไปนอนลองนอนกับเต็นท์ไม่ว่าจะในห้องตัวเองหรือที่ไหนอะ ต้องหาอะไรมาปูรองมันอีกนะไม่งั้นมันจะรู้สึกว่า นอนไม่สบายเพราะผิวสัมผัสอะ ส่วนความนิ่มอะมันก็ไม่สบายแต่มันก็อาจจะพอนอนแก้ขัดได้อะนะ แล้วเราก็ต้องหาอะไรไปปูด้วยอะปูเพิ่มให้มันนิ่มกว่านี้ ต่อมาข้อที่2คือเรื่องอากาศภายในห้อง ตอนแรกผมมาเปิดพัดลมเว้ยแต่ว่า คือทุกคนเข้าใจหลักการของพัดลมใช่ไหมพัดลมอ่ะมันจะเป่าเข้าตัวเราใช่ไหมมันถึงจะเย็นแต่ว่าพอนอนเต็นท์อ่ะผนังเต็นท์อ่ะแม่งบังอย่างเงี้ยแล้วมันจะ พัดมามันก็โดนผนังเต็นท์ใช่ไหม แล้วคราวนี้แบบแล้วกูจะเย็นได้ยังไงวะจริงปะเราก็แบบโอ้งั้นเปิดแอร์ก็ได้คราวนี้เปิดแอร์ มันก็ยังไม่รู้สึกว่าสบาย มันเย็นแต่มันเย็นแบบอึดอัดอะทุกคนเข้าใจใช่ไหมว่าการหายใจแบบไม่เต็มปอดไม่เต็มที่อะ มันจะรู้สึกแบบ หายใจไม่เต็มที่ ผมก็เลยเลือก แก้ปัญหาด้วยการแบบงั้นเต็นท์เราจะ เปิดให้หมด ปิดแค่มุ้ง ก็เลยแบบโอเคหายใจดีขึ้นแต่ มันก็ยังไม่สบาย กับการหายใจอยู่ดี มันไม่เหมือนกับการเราไปกางเต็นท์ข้างนอกแล้วเราหายใจนะ ผมว่ามันน่าจะเป็นของเรื่องอากาศถ่ายเทมันไม่เพียงพอ เลยทำให้เรารู้สึกว่า หายใจไม่เต็มที่หายใจไม่สะดวกอ่ะ ขนาดผมเปิดแอร์แบบ23-24 องศามันยังไม่ได้เลยนะอาจจะเป็นเพราะว่าความอะไรนะไหลเวียนของอากาศแหละมันเลยทำให้เรานอนไม่สบาย ขนาดผมเอาต้นไม้เข้ามานะเพื่อสร้างบรรยากาศคือแบบว่ายังไม่ได้เลย คือแบบว่าโอ้ พอแล้วครั้งนี้พอแล้วกับการกางเต็นท์นอนไปในห้องเอาให้รู้แค่นี้พอแล้ว ก็อย่าไปหาทำนะทุกคนแต่ถ้าเห่อของเหมือนผมอะใครอยากทำก็ทำ แต่เกิดไม่เห่อทนได้ว่าจะไป กางเต็นท์ในอีกไม่กี่วันข้างหน้าก็ทนไปเอาไปกางข้างนอกของจริงกางในห้องคือแบบ แล้วตัวห้องอะมันก็เล็กห้องนอนอะแล้วเต็นท์มันก็แบบจะเต็มห้องอะ ก็เลยแบบ กางก็ยากกางเสร็จก็เดินไปไหนก็ยากจะเข้าห้องน้ำก็ยากโอ้ย ยากไปหมดสรุปว่าอย่าไปทำมันนะกางในเต็นท์ในห้องเนี่ย ผมกางให้เป็นแบบตัวอย่างแล้วเพราะฉะนั้นทุกคน <laughs> ไม่ต้องไปทำตาม ส่วนคลิปนี้มันก็ประมาณนี้แหละทุกคนเอาไว้คลิปหน้าผมไปเที่ยวลงสนามจริงแล้วเดี๋ยวผมจะ มาลงคลิปให้ทุกคนดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย
จบคลิปแล้วอย่าลืมไปกดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ